Okay, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสำหรับรถที่สาขา2นะคะ มีรถเข้ามาใหม่หลายคันนะคะเผื่อใครแวะมานะคะ แวะมาเยี่ยมชมนะคะ แวะมาที่สาขา 2 ได้เลย อยู่ซอยเสรีไทย 95 ติดริมถนนเสรีไทยเลยนะคะ ใกล้ๆกับแยกมีนบุรี จุดสังเกตจะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะคะ ท่านไหนสนใจรถยนต์มือสองไว้ใช้งาน อยากได้รถดีๆรถเกรด A นะคะ สภาพรถดีๆโครงสร้างเดิม แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะเกอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 จะพาชมรถกัน จะมีคันไหนที่ราคาดีๆ ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมแต่ละคันเลยนะคะ มาดูคันแรกคันที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Mazda 2 Mazda 2 สีขาวคันนี้ราคาแค่ 499,000 บาทเองนะคะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 50,000 นะคะ ได้เป็นรถปี 2021 ด้วยนะคะ สภาพของโครงสร้างรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ ใครที่อยากได้รถที่มีความประหยัดนะคะ หาที่จอดรถง่ายๆนะคะสำหรับ Mazda 2 คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แน่นอน ออปชั่นต่างๆเขาก็มีให้เยอะนะคะ คันนี้ปี 2021 นะคะ เลขไมล์50,000 เองนะคะ ด้านในของตัวรถก็คือมีออปชั่นให้เยอะมากนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้จอ touch screen กล้องหน้าหลังมีให้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านกลางกว้างขวาง ตัวปรับวิทยุต่างๆ สามารถควบคุมตรงกลางได้เลยนะคะ คอนโซลตั้งตรงกลางตรงนี้นะคะ ใครสนใจรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สลับผ้าสีกำมะหยี่สีดำนะคะกำมะหยี่สีดำแบบนี้เลย ใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้ราคา 400,000 กับ 9,000 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจแจ้งเก๋ได้กับ Mazda สีขาวคันนี้ Mazda 2 นะคะ เป็นทรงซีดานนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Yaris Ativ นะคะ รุ่น All New แล้วด้วย ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2023 ด้วยนะคะ เลขไมล์20,000 เท่านั้น ได้เป็นสีเทานะคะ ใครที่ชอบนะคะ รถสไตล์นี้นะคะ Toyota Yaris Ativ ถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันด้วย ได้รุ่น All New ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็แจ้งเกตให้เลยนะคะ ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดง 200,000 เลยนะคะ สนใจคันนี้แจ้งเกตได้นะคะ มาดูคันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัว Honda นะคะ Honda Civic FC สีเทาดำนะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.8 EL ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000นะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับ Civic FC 1.8 EL คันนี้นะคะ สวยคุ้มค่าแน่นอน แล้วราคาดีด้วยนะคะ ราคาดีด้วย 559,000 บาท จัดไฟแนนซ์อยู่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นกลมๆเท่านั้น ท่านไหนสนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้เลยนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะก็จะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารและมีการปรับราคาลงแล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Camry รุ่น 2.5 Hybrid มีการปรับราคาลงจาก 879,000 บาท เหลือ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ส่วนลด 20,000 เลย ใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดปี 2020 เลยนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่140,000นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่140,000นี่ด้านในกว้างขวางให้บุคลิกแบบด้านในดำทั้งหมดเลยนะคะเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ด้านหน้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ใครสนใจรถสไตล์ผู้บริหารกับส่วนลด 20,000 คันนี้เอาไปเลย ถ้าสนใจมาชมรถตัวจริงมาหาเก๋ได้เลยนะคะ อยู่ริมถนนเสรีไทย 95 นะคะ รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอนนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Camry แบบน้ำมันเบนซิน คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น 2.0G นะคะ ราคาปรับลงจาก 729,000 วันนี้ลูกค้าได้ในราคาแค่ 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินอยู่ คันนี้ปี 2019 เลขไมล์120,000เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถแจ้งกันได้นะจ๊ะ ด้านในนะคะออปชั่นให้เยอะเช่นกัน รถ Camry นะคะ รถสไตล์ผู้บริหารก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ บางท่านนะคะ หารถไปแล้วไปต่อยอดธุรกิจได้อีกนะคะ เอาไปรับนักท่องเที่ยวได้เลยนะคะ หาเงินในตัวได้นะคะ ลูกค้าเก๋หลายท่านนะ เอาไปรับนักท่องเที่ยวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ สนใจสามารถ inbox สอบถามเก๋ได้นะคะ กับ Toyota Camry รุ่น 2.0G คันนี้จัดแบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 เท่านั้นนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota CHR นะคะ 1.8 Hybrid High คันนี้ราคาแค่ 589,000 บาทนะคะ รถปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่140,000นะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่ง ใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆแน่นอน เป็นรุ่นไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ลูกค้าเพิ่งจะออกรถไปบอกโอ้โหซื้อรถไฮบริดนี้ประหยัดมากนะคะ แล้วก็เครื่องนิ่มสบายเลยนะคะสำหรับ CHR คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ รถปี 2019 กับราคา 589,000 บาท เป็นรถที่ขับดีมากๆนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start มีให้นะคะ กล้องหน้าหลังมีให้ แล้วก็ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรถ 5 ประตูนะคะ Toyota CHR ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ยอดนิยมเช่นกันนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถแจ้งเกได้นะคะ มาชมรถตัวจริงนะคะ มาได้เลยนะคะ มาทดลองขับกันได้นะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นตัว Vios นะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios 1.5 Entry นะคะ ตัว 1.5 Entry คันนี้ราคา 329,000 บาทเอง จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ ถ้าใครสนใจรถเก๋งขนาดเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร แจ้งกันได้เลยนะคะ แจ้งกันได้เลย ฝั่งนี้จะมีเป็นกระบะนะคะ มีเป็นกระบะยกสูง เป็นรุ่น 2.4G ด้วย เป็นตัวท็อปนะคะ คันนี้ 599,000 บาท รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจสามารถแจ้งกันได้ ส่วนรถตู้หน้ายาวคันนั้นติดจองรอปล่อยแล้วด้วย เราจะไม่จะไปยุ่งกับเขานะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมคันอื่นที่ไม่ได้ติดจองนะคะมาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตัว Toyota Yaris รุ่น All New นะคะ เป็นรุ่น Altiv คันนี้เป็นรุ่น ATIV นะคะ ขอโทษที คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.2 Sport ราคาดีเช่นกันแล้วสีสวยด้วยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ใครที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะสำหรับคันนี้ราคา 469,000 บาท ได้รถปี 2022 นะจ๊ะ ปี 2022 เลขไมล์ 40,000 นะคะ คันนี้ใครสนใจแจ้งกันได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ได้สีเทาดำด้วยนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจสามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะจ๊ะ มาดูด้านในนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ตรงนี้แต่งมาแบบหรูหรามาก แต่งหนังสีน้ำตาลเข้มมานะคะ จอมีให้นะคะ แล้วก็ระบบเบรกมือเป็นแบบมือยกอยู่นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.2 Sport นะ เป็น Yaris a t i v รุ่น All New นะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำมาแบบนี้เลยนะคะ ราคาดีด้วย คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาท แบบฟรีดาวน์นะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแจ้งเกได้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น อันตีสนะคะ Toyota อันตีสนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมาก คันนี้เป็นรุ่นหน้าโฉม Minor Change นะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G หน้าโฉม Minor Change คันนี้ราคาแค่ 300,000 กว่านะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท รถปี 2019 ด้วยนะคะ ใครที่ชอบรถ Toyota Altis นะคะ เครื่องยนต์อึดถึกทนใช้กันยาวๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เราจะมีเป็นหน้าโฉมรุ่น All New นะคะ หน้าโฉมรุ่น All New ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนสามารถแจ้งเกได้นะคะ โทรหาเกที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะรุ่น All New ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท รถปี 2019 นะคะ คันนู้นก็ 19 นะ 19 19 แต่ว่าหน้าโฉมไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดก็จะเป็นคันหน้าโฉม minor change นะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่คือต่างกันที่100,000นะคะ ต่างกัน100,000ถ้าใครสนใจคันไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเกตได้มาดูด้านในกันนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ด้านใน รุ่น All New นะคะ ด้านในจอตรงนี้ลูกค้าจริงๆ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนได้นะคะ ราคาจออยู่ที่ประมาณ 4-5 พันประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนได้นะคะ แล้วคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 เท่านั้นเป็นรถหน่วยงานด้วยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะจ๊ะ สามารถเอาเลขทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะด้านในของรถปี 2019 นะคะ เขาจะได้เป็นเบาะหนังสี two-tone มานะคะ เป็นเบาะหนังสี two-tone ดูแลทำความสะอาดง่าย ๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับรุ่น All New คันนี้ก็ราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกันนะคะ มีโปรโมชั่นให้กับทุกท่านแน่นอน แล้วคันนี้นะคะ หน้าโฉม minor change ราคา 399,000 เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ข้อแตกต่างเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ นี่นะคะเป็นรถหน่วยงาน ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ เช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดทุก10,000โลอย่างที่เก๋แจ้งไปนะคะ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นรถที่มีความอึดถึกทนใช้กันยาวๆนะคะ บางท่านเกรงว่ารถอันติสจะเป็นรถแท็กซี่ ของเราไม่ใช่นะคะ คืออยากให้ทุกท่านมองถึงข้อดีของอันติสนะคะ คือที่เขาเอาไปเป็นรถแท็กซี่คือเขาเครื่องยนต์อึดถึกทนใช้กันยาวๆ แต่รถของเรานะคะคัดเกเกมาส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ก็จะเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะคะ ทุก 10,000 โลมั่นใจได้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายๆเลย คันนี้ราคา 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะคะ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ทักหาเก๋ได้เลย คันนี้ก็ติดจองแล้ว ราคา 360,000 เองนะคะ 369,000 บาท คันนี้ติดจองไปแล้วด้วยนะคะ มาดูฝั่งนี้กันจะมีกระบะนะคะ กระบะของเราก็จะมีเป็นตัวแคปตัวเตี้ยนะคะ ตัวเตี้ยคันนี้ได้ปี 19 369,000 บาทเองนะคะ ราคาดีด้วย จัดไฟแนนซ์จัดยอดได้เต็มคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ เป็นรุ่น 2.4 นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 2.4 ใครสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลอยากทดลองขับสามารถมาได้นะคะ มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถดีๆไปใช้งานกันแน่นอนนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Z Edition ด้วยนะคะ เป็นแคปตัวเตี้ย เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ 369,000 บาท ได้เป็นเกียร์ออโต้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน ส่วนคันถัดไปนะคะ ก็จะเป็น Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.9M นะคะ รุ่น 1.9M ราคา 739,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถปี 2022 ใครสนใจอยากได้ 4 ประตูยกสูงนะคะ คันนี้เป็น Highlander นะคะ เป็น Highlander 4 ประตูยกสูง 839,000 บาทนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเพิ่งจองไปนะคะ ซื้อสดไปนะคะ ลูกค้ามาดูหน้าร้านนี่แหละ แล้วก็จองซื้อสดไปนะคะ เราจะข้ามไปก่อน แล้วก็มาดูอีกคันนะคะ จะเป็นรถ7ที่นั่งพรีเมียมนะคะ รถ7ที่นั่งพรีเมียมคันนี้จะเป็น Toyota Veloz Veloz 1.5 พรีเมียมนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แจ้งกันได้นะคะ แจ้งกันได้เลยนะคะ ราคาปรับลงเหลือแค่ 669,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ รถปี 2023 ไมล์29,000นะคะ ไมล์29,000เท่านั้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแจ้งเกได้เลยนะคะ ไปดูด้านหลังกันนะคะ นี่ ด้านหลังมีรถน่าสนใจหลายคันนะคะ คันนี้จะเป็นตัว Camry สีขาวนะ Camry สีขาวคันนี้เป็นระบบแบบเบนซินนะคะ เป็นรุ่น 2.5 Sport ใครสนใจรถปี 2022 รถสไตล์ผู้บริหารอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คันนี้ 939,000 บาทเท่านั้น เป็นรถที่น่าใช้มากหนึ่งนะคะ ได้ปีใหม่นะคะ แล้วก็โครงสร้างรถนะคะ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆให้มานะคะ ด้านในนะคะใช้งานน้อยมากแล้วก็ดูดีมากเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารบุคลิกดีๆเสริมบุคลิกคันนี้นะคะ ราคาแค่ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ ข้างในคือกว้างขวางและให้ความหรูหรามากๆ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนแผงข้างประตูนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วคันนี้เขาจะแต่งมาแบบนี้นะคะ คือเป็นรุ่นของเขานะคะ 2.5 Sport ถ้าใครสนใจนะคะ กับ Camry คันนี้ปี 2022 นะคะ 939,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังนี้ก็ให้ความเท่มาด้วยนะคะในคันนี้นะคะบอกเลยเลยว่าคุ้มค่ามากๆหนึ่งเขาผลิตในเป็นรุ่น 60 ปีด้วยนะคะ เป็น limited เลย ถ้าใครสนใจนะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารขับแล้วหล่อขับแล้วรวยแน่นอนนะมาดูโตโยต้านะคะ คันนี้จะเป็นรถ 5 ประตูที่ประหยัดน้ำมันเช่นกัน คันนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ คันนี้โตโยต้า CHR นะคะ 1.8 ไฮบริดนะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งประหยัดน้ำมันเช่นกันสำหรับ 5 ประตูนะคะสำหรับรุ่น 5 ประตูคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 นะคะ รถปี 2021 นี่จัดแบบฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000นะคะ ด้านในนะคะ push start มีให้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แอร์ออโต้มานะคะ แล้วก็จอ touchscreen มีให้นะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามาให้ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำรองรับสรีระในการขับ แล้วก็การนั่งได้ดีมากนะคะ ไม่เมื่อยแน่นอน ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ 629,000 บาท รถปี 2021 นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเลยนะถ้าสนใจยังไงก็สามารถแจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริง มาทดลองขับได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้เลย คันนี้ก็สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครสนใจมาดูรถตัวจริงมาหาเกได้นะคะ ทักหาเกได้เลย เดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะคะ ด้านหน้าจะมีตัว a t i v นะคะ มี ATIV รุ่น All New สีขาวอยู่ เป็นตัว Premium Luxury นะคะ เป็นตัว Premium Luxury น่าใช้อีกคันหนึ่งราคาแค่ 540,000เองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงเข้ามาได้นะคะสำนักงานใหญ่อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ถ้าสาขา 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 ติดริมถนนเลยนะคะ ติดริมถนนเลย ถ้าสนใจก็สามารถแจ้งกันได้นะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะที่ เป็นรุ่นที่ All New แล้วก็มาใหม่ เป็น Toyota Yaris ATIV รุ่น Premium Luxury นั่นเองนะคะ รถปี 2023 ราคาขายอยู่ที่ 549,000 บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเท่าไหร่นะคะ เลขไมล์คันนี้ 25,000 เองนะคะ ถ้าใครสนใจรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ เก๋แนะนำเลย 549,000 บาท จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นกลมๆเท่านั้นนะคะ หรือไม่ถึงหมื่นนะ 9,000 ปลายๆประมาณนี้นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะ ถ้าใครสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาชมรถตัวจริง มาหาเก๋ได้เลยนะคะ รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวยาริส 5 ประตูนะคะ ฝั่งนี้ เป็นยาริสเป็นอันติสนะคะ แต่คันนี้น่าสนใจนะคะเผื่อใครสนใจนะคะสำหรับรถ 5 ประตูราคาดีด้วยนะคะ คันนี้ 389,000 บาทนะคะ เป็นรถที่แต่งความหล่อมาพร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยสำหรับคันนี้นะคะ แต่งหล่อมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นี่เลย สวยมากเป็นรุ่น 1.2G นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.2G Plus นะคะ สวยโครงสร้างเดิมทุกคันแน่นอน ท่านไหนสนใจตัวรถนะคะ แวะมาหาเก๋ได้เลยนะคะ เก๋ยินดีต้อนรับแล้วก็พาชมรถทุกคันทดลองขับได้นะคะ มารับโปรโมชั่นดีๆกัน รถไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่สำนักงานใหญ่มีมากกว่า 400 คันเลยนะคะ สนใจรถยนต์มือ 2 เกรด A นะคะทักหาเก๋ได้เลยนะคะ โทรหาเก๋ได้ที่เบอร์ 0834300683 นะคะ แอดไลน์มาได้ เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะคะ แล้วก็ location เดี๋ยวเก๋ส่งข้อมูลให้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่าน มาซื้อรถกับเก๋นะ ต้องประมาณนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชมคลิปถัดไปของเก๋ได้เลยฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเก๋จะมารีวิวรถที่ราคาดีปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆให้กับทุกท่านนะคะ เลือกชมกัน วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเก๋ขอจบคลิปก่อน ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ